สวัสดีครับ ผม Prakrit JUMPLA ครับ เป็นนักกอล์ฟสมัครเล่นครับ ผมได้ Exempt มาจากรายการ ที เจ จี เอ หรือรายการ Thai Junior Golf Association ครับผม ก็รู้สึกภูมิใจมากครับที่ได้เข้าร่วมรายการแมตช์อาชีพครับ ก็ผมได้สิทธิ์จากรายการนี้นะครับ Exempt เข้ามาให้มาแข่งก็จะทำผลงานให้ได้ดีที่สุดครับผม ส่วนปีที่แล้วนะครับ ผมได้เข้าเล่น สาม แมตช์ครับ เป็นรายการ ที ดี ที สอง แมตช์แล้วก็รายการทัวร์ใหญ่ของ Thailand พี จี เอ อีก หนึ่ง แมตช์ครับผม ผมผ่าน Monday Qualify สอง แมตช์ครับผม อีกแมตช์หนึ่งผมไม่ผ่านครับ แล้วก็มีอีกแมตช์หนึ่งที่ผ่านตัดตัวในรอบทัวร์นาเมนต์ครับ ส่วนแมตช์นี้ครับผมไม่คาดหวังอะไรเลยครับ แค่ขอให้ตีให้ได้สนุกครับ เหมือนที่ตัวเองเคยซ้อมมาครับผม พยายามทำคีปทุกอย่าง ซ้อมทุกอย่างให้เหมือนกับที่เราซ้อมมา แล้วก็เอาไปใช้ในสนามจริงให้ได้มากที่สุดครับ ไม่คาดหวังว่าจะผ่านตัดตัว ไม่คาดหวังว่าจะได้รางวัลได้อะไรกลับมาครับผม ขอแค่เล่นให้สนุกที่สุดครับ